มันอ่อนเทียบเลยนะแบบนั้น เหนียวมานะแบบนั้น เออ อะไรนอกแบบนั้น คือนอกนะ
เนี่ยได้หน่อแล้วพี่น้อง หน่อสวยเลยเนาะนี่ หน่ออ้วนเลย หน่ออ้วนๆ เลยครับ นี่ ผมบอกไว้เลย หน่ออ้วนๆ เลย วันนี้มากับตาวาด
อ๋อ นี่หน่อแล้วนี่
ตาวาดช่วย ตาวาดมาช่วย สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องตามติดชีวิตสาวปูครับ วันนี้สาวปูไม่ได้มา วันนี้ลุงบ่าวมาทำเอง มาหน่อไม้ครับ หน่อไม้ไผ่กำหยานนะครับ ไปกันเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ มาอีได้กี่หน่อนะครับ ลุงบ่าวก็ใต้คลอง มือยับสั้นกัน อยู่ข้างคลอง ตามมาดูกันครับ มีไหม อ๋อ มีมั่งครับ ตรงนี้มีหน่อเล็กๆ อยู่หน่อนึง ตามลุงบ่าวมาดูก่อน เดี๋ยวไปเข้าไปทางนู้นก่อน มาที่ได้ไหมไม่รู้ อ๋อ หน่อเห็นแล้วน้องครับ เห็นแล้ว ปากคลองไปได้ไม่ถึงครับ ต้องเดินเข้ามา
แต่หน่ออ่อนมันเล็กขึ้นขุดในดินนะ มาปักเพชรกับปากบ้องวิเศษเลย
ครับ
ตรงหน่อในดินนะ แต่ว่ามันเหนียวมาก
เนี่ยครับ นี่แหละไม้พี่น้อง หน่อไม่เยอะแต่ใด หน่อเล็กๆ อันนี้ หน่อเล็กๆ นะ แต่สองหน่อเลย สาม อ๋อ นั่นนะ มีหน่อด้วยเหรอครับ อ๋อ ในรถนะ
เลยนะแบบนั้น เหนียวมานะ ครับ แบบนั้น เออ อะไรนอกแบบนั้น คือนอกนะ
เนี่ยได้หน่อแล้วพี่น้อง หน่อสวยเลยเนาะนี่ หน่ออ้วนเลย หน่ออ้วนๆ เลยครับ นี่ ผมบอกไว้เลย หน่ออ้วนๆ เลย วันนี้มากับตาวาด
อ๋อ นี่หน่อแล้วนี่
ตาวาดช่วย ตาวาดมาช่วย ได้มาหน่อแล้วพี่น้อง หน่อสวย ไปในนี้ก่อนครับ ผมหน่อแล้ว เดี๋ยวผมบอกเข้าไปตัดดู หน่ออ้วนๆ แต่หน่อไม่ยาวครับ แค่ไปนิดนะครับ แบบบัวเลย อ้าว ได้หน่อแล้วครับ หน่อยับสั้นแต่ว่าหน่อนี้มันนักเสียก่อน เอามาเดินไปดูแล้ว ด้านนี้แล้วครับ โอ้ นี่ตรงนี้มีหน่อสวยแล้ว หน่อแล้วแต่ว่าเด้อ หน่อนี้สวยแล้ว แต่ว่าดู มีดมันเล่มเล็กนิดนึง ก็ได้ครับ ให้มันไปแทงที่เกมครับ แทงตรงนี้ ได้แล้วหน่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย เลือดแตกเลยนี่ลุงบ่าว ร้อนด้วยนะครับ นี่ครับพี่น้อง หน่อใหญ่เลยครับ หน่อนี้สวย สวยมากเลยหน่อนี้ สวยมากๆ เลย เหือซึกๆ เลยวันนี้ลุงบ่าว ร้อน ไม้ไผ่กำหยาน ลุงบ่าวใช้กล้องก็ไม่ค่อยเป็นนะครับ ถ้าผิดพลาดอะไรก็อย่าว่าลุงบ่าวนะ ลุงบ่าวให้เลยชัดมั่งไม่ชัดมั่ง ลุงบ่าวไม่ค่อยเข้าใจครับ ไปข้างหน้ากันแล้วครับ ไปอีก ไปกอนู้นแล้ว กอเล็กกว่านี้นิดนึงครับ ลุงบ่าวพาไปแล้วนะ ร้อนมากวันนี้ พี่น้องเอ้ย อ้าว ลุงบ่าวขุด นี่หน่อไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ตอนนี้ แต่ก็สวย เห็นไหมล่ะ เห็น เห็นเลยพี่น้อง เสียดายกันนะ แต่ว่า น้อง ได้หน่อแล้วครับพี่น้อง ร้อนหรอยวันนี้ ร้อนดี เนี่ยดูแล้วครับ เนี่ยครับ หน่อยาวแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่หน่อนี้ <laughs> เหนื่อยจังวันนี้ลุงบ่าว ร้อนก็มาลุงปาล์มด้วยครับ ได้ใช้ได้เลยพี่น้อง นี่พี่น้อง ใช้ได้แล้ว ไปข้างหน้าแล้ว ไปต้นข้างหน้า แดดมันจะส่องอยู่มั่งนะครับ แต่ว่ากันนะครับ ลุงบ่าวถือกล้องมา ข้างคลอง มันเป็นข้างคลอง ตามมา พาตามมานะครับ ไปต้นอื่นแล้ว อ้าว ตามตาวัดไปแล้วครับ ตาวัดอยู่ข้างในนะ ตาวัดอยู่ที่โคนแล้ว เดี๋ยวตามเข้าไปดูครับ ว่ามีกี่หน่อแล้วต้นนี้ มาสองคนตาวัดเนี่ย ตาวัดมาช่วยด้วยครับ ช่วยขุดหน่อไม้กัน โอ้ นี่ตาวัดสับไปแล้วครับ นี่ สองหน่อ สามหน่อแล้ว
นี่ยังสองหน่อวะ
สามหน่อแล้วครับ ตาวัดขุดให้
ขุดโดยมีหอกขุดยาก
ตาวัดขุดให้ครับ นี่ได้แล้วหน่อหนึ่ง หน่อเล็ก เล็กๆ แต่มันอ้วนครับ มันเล็กแต่ว่ามันอ้วนดี ให้พี่น้องดูครับ
นี่รอยขุดตั้งเพนี่ รอยเล็กขุดตั้งเพ
ครับ เดี๋ยวเลยนะ นี่ครับ ได้หน่อละ นี่ก็ยังกินได้ครับ เป็นคอที่เลยแต่ว่ายังกินได้ เนี่ยครับ ผลงานวันนี้พี่น้อง ได้แค่นี้ก็ได้แกงเลยครับ แกงก็ไม่ใช่หมดแล้ว ได้ดองกันนะครับ วันนี้ตาหวาดมาช่วยหา ได้กองเบ้อเร่อเท่อเลยครับ ตอนนี้ก็พอกินแล้วครับ ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องตามติดชีวิตสาวปูด้วยนะครับ ผมวันนี้มาทำกับตาหวาด หนุกจังวันนี้ หนุกอะไรแบบนั้น ขอบคุณมากๆ ครับ ขอบคุณมากๆ ครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆ ครับ